โอกาสได้ดูซีรีส์ Arcane นะคะ ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2นะ ดิฉันก็อยากมาแปลเพลง Ma meuilleure ennemie นะคะ ก็จะเป็นเพลงของคู่ตัว Ekko แล้วก็ Powder วงเล็บ Jinx นะคะ ก็อ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวมาแปลจากภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาไทยเลยนะคะ คือท่อนแรกเนี่ย Je t'aime je te quitte je t'aime je te quitte ชอบเธอใช่ไหม je t'aime อะ je te quitte ว่า quitte เนี่ยมาจาก verb quitter นะคะ แปลว่า quit นะในภาษาอังกฤษก็หมายถึงว่าออกจากหรือว่าเลิก ประโยคเนี้ยมันมี2เวอร์ชันอันเนี้ย je t'aime je te quitte ใช่ไหม แต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะจะบอกว่า je t'aime je te hais hais มาจาก verb haïr นะแปลว่าเกลียดตอนแรกนะคะเขาบอกว่า T'es la meilleure chose qui m'est arrivée นะคะ เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตฉันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเขาใช้คำว่า tu เนาะ อันนี้ย่อเป็นแบบ te เนาะ แบบ tu es tu es เป็น te นะคะ ก็หมายถึงว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คุณนะคะ ไม่ใช่คำว่า vous นะคะที่แปลว่าคุณก็เพิ่มความสนิทสนม Mais aussi la pire chose qui m'est arrivée นะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่เข้ามาในชีวิตฉันเหมือนกันนะ Ce jour où je t'ai rencontré ในวันที่ฉันอะเจอเธอ J'aurais peut-être préféré คืออันเนี้ยคือจะเห็นว่าภาษาเนี่ยจะเป็นในรูปอดีตหมดเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าณปัจจุบันเราไม่ได้เป็นสนิทกันแล้วนะคะ J'aurais peut-être préféré เนี่ยเป็นรูปในอดีตเหมือนถ้าในภาษาอังกฤษก็เป็น I would have rather อะไรเงี้ย ฉันน่าจะสมมติว่าในวันนั้นฉันน่าจะอย่างนี้เพื่อแบบแสดงความเสียใจว่าเออฉันน่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ Ce jour ne soit jamais arrivé ว่าไอ้วันนั้นน่ะที่เราเจอกันน่ะมันไม่ควรจะเจอกันเลยนะ La pire des bénédictions เป็นพรที่แย่ที่สุด La plus belle des bénédictions นะคะ แต่เธอเป็นคำอวยพรที่แย่ที่สุดนะคะ แต่ว่าก็เป็นคำสาปที่ดีที่สุดนะคะ ก็มีการเล่นกับคำว่า jinx นะคะ ที่แปลว่าแบบตัวซวยตัวไม่ดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแบบตัว Ekko เองก็เหมือนรักตัว Jinx De toi je devrais m'éloigner De toi นี่มาจาก S'éloigner de ห่างจากฉันเนี่ยน่าจะแบบห่างจากเธอไว้นะ Comme dit le dicton ตามคำโบราณว่าไว้dicton ก็คือลองสังเกต รู้จักคำว่า dictionary ไหมรากเดียวกันอะ dictionary ก็พจนานุกรมก็ dictum ก็แบบ as แบบ sayings อะไรเงี้ยคำโบราณอะไรเงี้ย dictionary เขาว่า dic เนี่ยแปลว่าคำพูดก็ได้ Plutôt qu'être seul mieux vaut être mal accompagné ดีกว่าการอยู่คนเดียวเนี่ย ก็คือต้องมีเพื่อนที่ไม่ดี คือปกติแล้วเราจะแบบว่า เออ อยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าแบบมีเพื่อนที่ไม่ดีถูกไหม แต่ว่าในความสัมพันธ์ของเขาเขารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันแย่เสียกว่าการที่แบบมีเพื่อนหรือคนที่แบบ toxic ใส่เขา Tu sais ce qu'on dit ก็อย่างที่เขาว่ากันนะ ก็คล้ายๆแบบ comme le dicton เมื่อกี้นะคะ Auprès de tes Amis les plus chers ตัวเนี่ยมาจาก verb être นะคะ être ก็ verb to be เนี่ยแหละ อันนี้เป็นรูปคำสั่งด้วยนะ เขาบอกว่า เออเนี่ยก็ให้อยู่เพื่อนที่สนิทที่สุดอะไรอย่างนี้เนาะ Mais aussi ก็คือแต่ว่านะ encore plus près de tes adversaires แต่ว่าการที่เราสนิทกับเพื่อนที่เรารักมากที่สุดเนี่ย มันก็เหมือนการอยู่ใกล้ชิดกับศัตรูตัวฉกาจอ่ะก็ท่อนฮุกนะคะก็ Ma meuilleure ennemie c'est toi ศัตรูตัวฉกาจที่สุดก็คือเธอนั่นแหละ Fuis-moi นะคะ มาจาก verb fuir มั้งแปลว่าหนีอะไรเงี้ย เธอห่างจากฉันเถอะแบบหนีจากฉันไปเถอะ Le pire c'est toi et moi สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือฉันกับเธอนั่นแหละ Et si tu cherches encore ma voix แต่ถ้าเธอยังตามหาเสียงของฉันอยู่แล้วก็ oublie-moi ก็คือ oublier ก็คือลืมฉันนะ moi ก็ฉันใช่ไหม Le pire c'est toi et moi อ่ะสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือเธอกับฉัน จะเป็นคนที่ชื่อปอมร้องนะคะ จะเป็นท่อนผู้หญิงเนาะ Pourquoi ton prénom me blesse? Blesser มันแปลว่าทำให้เจ็บนะคะ hurt เนาะทำไมชื่อของเธอถึงทำให้ฉันเจ็บนะ อะไรเงี้ย prénom prénom ในที่นี้ก็คือ name นะคะ ส่วน nom ในที่เนี้ยคือ surname นะคะ Quand il se cache เมื่อชื่อของเธอน่ะ Se cacher ในที่นี้cacher แปลว่าซ่อน หมายถึงว่าเอาอะไรไปซ่อนน่ะ แต่ว่า se cacher se ในที่นี้หมายถึงตัวของไอ้สิ่งนั้นน่ะ ก็เขาหมายถึงชื่อนั่นแหละ ชื่อของเธอเนี่ยมันซ่อนอยู่ใน juste là dans l'espace l'espace ในที่นี้ก็คือ space พื้นที่ความว่างเปล่า le vide อะไรเงี้ย ชื่อของเธอมันยังแบบ มันยังกังวานอยู่ถึงแม้มันจะอยู่ในความว่างเปล่าแบบในอะไรก็ตามอะไปเป็นประโยคคำถามนะคะ C'est quelle émotion? ไอความรู้สึกเนี้ย émotion ก็คือ emotion นั่นแหละ มันคืออะไรหรอ La haine เออ la haine ก็คือความเกลียดชัง hatred ou la douceur quand j'entends ton prénom ไอความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน มันคือความเกลียดชัง หรือว่ามันคือความอ่อนโยนที่เมื่อฉันได้ยินชื่อของเธอ Je t'avais dit ne regarde pas en arrière เขาใช้รูป plus-que-parfait นะคะ น่าจะเป็น past perfect มั้ง อาจารย์ อาจารย์อย่าด่าหนูฉันเคยบอกเธอไว้ใช่ไหมอ่ะ dit มาจาก verb dire นะคะ แปลว่าบอกกล่าว Ne regarde pas en arrière regarde มาจาก regarder ก็คือมอง en arrière ก็คือแบบ to look back Le passé qui te suit te fait la guerre ไอ้ le passé ก็คือ past อะเออ เห็นไหมคำมันคล้ายๆกัน qui te suit อดีตที่กำลัง qui เนี่ยก็คือ Which เนี่ย the past that follows เนี่ยมาจาก verb suivre แปลว่าตาม อดีตที่กำลังตามเธออยู่เนี่ย te fait la guerre นะคะfait la guerre มาจากverb faire la guerre แปลว่าทำสงคราม อดีตที่ตามมาเนี่ยมันจะทำให้เธอเนี่ยไปก่อสงคราม หรือว่ามันจะนำไปสู่สงครามเนาะ ย้ำท่อนฮุกเนาะ Mais ma meilleure ennemie c'est toi อะไรเงี้ยไอ ศัตรูตัวฉกาจที่สุดก็คือเธอเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะเดี๋ยวข้ามไปเลยนะคะ อ่ะเพลงก็ประมาณนี้เนาะ ก็เห็นว่าเพลงมันค่อนข้างสั้นก็เลยหยิบมาพูด จริง ๆ มันมีอะไรให้พูดเยอะกว่านี้แหละ แต่ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เพลงเนี่ยมันก็จะเห็นให้เห็นถึงความย้อนแย้งของตัวละครเนาะ คือ เกลียดมากเท่าไหร่ก็รักมากเท่านั้นอะไรเงี้ย เธอดีที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องคำอวยพรเรื่องคำสาปอะไรเงี้ยเพื่อเล่น อันนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะพอดีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เหมือนเล่นกับตัวละครที่ชื่อ Powder นะคะ ก็เป็นตัวละครหลักในเรื่องเนาะ ก็ พี่เขาอะไรเงี้ยV เนี่ย Violet เนี่ยก็เรียก ตัว Powder ว่าเป็น Jinx นะคะ เป็น Jinx คือเป็นตัวซวยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตั้งแต่นั้นก็ เขาก็ทำแต่เรื่องไม่ดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็จะเห็นว่าตัวละครอย่าง Ekko เองที่เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กก็แบบเหมือน ก็ไม่ว่าจะทุกไทม์ไลน์หรือจักรวาลไหนก็ยังแบบรักคนนี้อยู่ ก็ถ้าใครชอบอะไรก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์หรือว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับArcane นะคะ แบบทั้ง2ซีซั่นเลย ก็ถ้าใครจะพิมพ์คอมเมนต์เกี่ยวกับสปอยก็วงเล็บไว้หน่อยก็ดี ลืมฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ